สนุนทุกการเล่นให้เฟลได้เฟลจนดีมอลต์
สวัสดีค่ะ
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 ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะวันนี้ 26 ธันวาคม 2567 อยู่กับปุ้ยวัสมนค่ะ
จอยสจีค่ะ
และอ้อลักษิกาค่ะ
คุณผู้ชมคะรู้จักคุณศรีสุวรรณจันยาใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ขออ้างถึงนิดนึงขออนุญาตนะคะพี่ศรีมันมีคนที่ยิ่งกว่าพี่ศรีอีกนะเป็นนักร้องเรียนและไม่ใช่แค่ร้องเรียนเฉยๆ
ค่ะ
แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจบุคคลนั้นชื่อว่าพี่โจและภรรยาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะดูพฤติกรรมของภรรยาก่อนแล้วกันค่ะ
อีกหนึ่งคดีใหญ่ที่ยาวนานมากว่า 2 ปีนะคะสำหรับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ค่ะซึ่งคดีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีทางด้านของคนในวงการบันเทิงถูกตกเป็นจำเลยนะคะก็คือทางด้านของดีเจแมนกับคุณใบเตยสุธีวันนะคะล่าสุดเมื่อเช้านี้ค่ะทางด้านศาลอาญาเนี่ยมีการนัดฟังคำพิพากษาคดีนี้นะคะซึ่งผลปรากฏออกมาค่ะว่ามีคำสั่งยก
อันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนในครอบครัวมีคุณตาท่านหนึ่งค่ะอายุ 71 ปีแล้วลูกสาวบอกว่าคุณตาหรือว่าพ่อของหนูเนี่ยคือคลุ้มคลั่งโวยวายเลยขังตัวเองในบ้านขู่บอกว่าจะเผาบ้านแล้วก็จะผูกคอตายบอกว่าอยากตายอยากตายคุณตำรวจมาช่วยดูหน่อยว่าพ่อหนูเนี่ยเป็นยังไงลองดูค่ะ คุณผู้ชมมากันที่งานดีๆกันบ้างนะคะทางด้านของ Pebble Series หัวหิน 24 ค่ะเป็นการแข่งขันกอล์ฟการกุศลนะคะที่รวมสุดยอดโปร LPGA ค่ะที่แรกของประเทศไทยนะคะโดยเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมานี่เองค่ะกลุ่มบริษัทพราวนะคะได้จัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลค่ะ Pebble Series หัวหิน 24 ขึ้นร่วมกับผู้สนับสนุนอย่างบริษัท AOP World จำกัดบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนและ Birdie Buddy ค่ะ
ซึ่งรายการแข่งขันนี้เป็นการแข่งขันกอล์ฟการกุศลที่ได้รวมสุดยอดโปรกอล์ฟของเมืองไทยนะคะอย่างโปรโมโปรเมโปรอาร์มโปรแหวนโปรเข้ากล้องและโปรชั้นนำเอเชียทัวร์กว่า 20 คนรวมไปถึงนักธุรกิจชั้นนำของประเทศไทยมาร่วมดวลวงสวิงและประมูลของที่ระลึกจากโปรกอล์ฟณสนามกอล์ฟ Black Mountain หัวหินที่นำรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายส่งมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
คุณผู้ชมคะพักกันแป๊บเดียวค่ะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะที่มี2พ่อลูกนะคะใช้อาวุธปืนแล้วก็อาวุธค้อนฆ่าญาติตัวเองค่ะล่าสุดตำรวจปล่อยมือค้อนแล้วกับอีกหนึ่งเรื่องที่ขอนแก่นค่ะมีขาใหญ่นะคะเขม่นกันยิงดับหน้าผับดังรายละเอียดจะเป็นยังไงตามช่วงหน้าค่ะ
คนเดียวที่ไม่ขายที่กิน มันไปขายที่กินหมดใช่ไหมมันก็ตกลงอ่ะมันมีปัญหา คือมัน
แม่รู้ถ้าลูกทำอะไรแล้วมีความสุข ลูกจะทำมันได้ดี
ใหม่ Foremost Omega Smart Go 1 Plus มี DHA 27 มิลลิกรัม วิตามิน B12 C และ GOS ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus
แลคตาซอยรู้นะคุณโตมากับกล่องนี้ แช่กล่องนี้และยังดื่มกล่องนี้ ทุกเวลาก็เราโตมากับแลคตาซอย แลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า
ไมโอครีมบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย มีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตจากฝรั่งเศส พร้อมเพื่อเลือกทางที่ใช่ เพื่อก้าวไปให้สุด เพื่อทุกจังหวะของชีวิต ปวดเมื่อยเมื่อไหร่ใช้ไมโอครีม เพื่อนที่พร้อมคู่ทางที่ใช่
สวัสดีปีใหม่ 2025 ค่ะ สิ่งที่ร้ายๆ ขอให้จบไปกับปีเก่านะคะ ปีใหม่นี้ขอให้คุณผู้ชมอมรินทร์ทีวีมีความสุข สุขกาย สุขใจ สุขภาพแข็งแรง และ 365 วันนับต่อจากนี้ฝากติดตามรายการต่างๆของอมรินทร์ทีวีค่ะ สัญญาว่าทีมงานของเราจะเสิร์ฟแต่ข้อมูลข่าวสารและรายการดีๆให้คุณผู้ชมเหมือนที่ผ่านมาแน่นอน สวัสดีปีใหม่นะคะ
มาร่วมงานเฉลิมฉลองปีใหม่สุดยิ่งใหญ่กับ One Bangkok Countdown Celebration 2025 ที่ One Bangkok พบกับการแสดงสุด Exclusive จากศิลปินเกาหลีชื่อดังระดับโลก JB แห่ง GOT7 และจูนนี่ พร้อมขบวนศิลปินไทยมากมาย สัมผัสความมหัศจรรย์ในคืนเขาดาว 31 ธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเข้าร่วมงานฟรี เพียงดาวน์โหลดและสมัครสมาชิก One Bangkok Retail หรือรับชมถ่ายทอดสดผ่านอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 เวลา 22:30 น.เป็นต้นไป
0%แลคตาซอย สูตรไม่เติมน้ำตาลทราย
อร่อยมาก
ประโยชน์เต็มๆจากถั่วเหลืองแท้
สนับสนุนโดยเราคือนมเปรี้ยวที่ถูกคิดมาเพื่อคนยุคนี้ดีไลท์ ข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง จิ๋วเจิ้งปู่เซินเจียวหนังนึกถึงยาจากสมุนไพรจีนต้องจิ๋วเจิ้ง กรุงเทพประกันชีวิตเชื่อมั่นในพลังของความใส่ใจ นมโฟร์โมสต์อร่อยที่หนึ่งของพวกเรา ซันซิลพาวเวอร์ช็อตทรีทเมนต์ใหม่ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้สวยปังใน1ช็อต
อยู่กันต่อกับข่าวเย็นอมรินทร์ค่ะ ตามกันนะคะ เหตุการณ์นี้ที่นนทบุรีค่ะ มีหนุ่มหน้าเนี่ยสักลายเต็มไปหมดเลย ไปมีเรื่องกับคู่กรณีกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้มีกันมาประมาณ 3 คนปรากฏว่าหนุ่มลายสักคนนี้เนี่ยถือมีดรออยู่เลย พอกลุ่มคู่กรณีมาปรากฏว่าไปไล่แทงเขาคุณผู้ชมมีภาพกล้องวงจรปิดจับภาพเห็นชัดเจนเลย ลองดูกันค่ะนี่ จิตวัฒน์เจ็บค่ะ
ค่ะเพราะว่าจริงๆจิตวัฒน์เนี่ยไปแทงเขาด้วยไงเขาก็ได้รับบาดเจ็บด้วยไง
ค่ะ
นะคะทั้งสองฝ่ายแหละโดนทั้งสอง
ค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องนี้ที่บุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชมมีหนุ่มใหญ่วัย 49 ปีเขาไปร้องกับทนายดังที่บุรีรัมย์บอกว่าโดนลูกเขยกับหลานเขยรุมทำร้ายจนสลบไปเลยค่ะปมเหตุเนี่ยมาจากเรื่องของการแย่งที่ดินมรดกกันเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดจังหวะที่เขาโดนทำร้ายค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องนี้นะคะช่วงนี้หน้าเทศกาลใครที่ชอบไปเที่ยวตอนกลางค่ำกลางคืนบางทีเมาแล้วก็เกิดอารมณ์จะไปมีเรื่องกับคนอื่นนะอย่างเหตุการณ์นี้คือไปมีเรื่องกับเขาไปเตะเขาว่างั้นก่อนเถอะทางนี้ทางคู่กรณีก็บอกว่าพี่ผมก็ไม่พอใจนะงั้นผมขอเตะคืนได้ไหมปรากฏว่าฟังแบบนี้ลมมันขึ้นปรากฏว่าชักปืนออกมายิงรัวๆเลยค่ะ
ด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมมาตามเรื่องของแบงค์เลสเตอร์กันหน่อยค่ะตอนนี้เนี่ยคือแชร์กันสนั่นโซเชียลเลยนะคะคือคุณผู้ชมเหล้าหนึ่งแบรนด์แลกกับเงิน 30,000 เพื่อทำคอนเทนต์ขยะปลิดชีวิตแบงค์เลสเตอร์ในคืนวันคริสต์มาสคือต้องเล่าให้ฟังว่าแบงค์เลสเตอร์เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับว่า influ ท่านหนึ่งที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแรปขายพวงมาลัยแล้วเอาเงินไปเลี้ยงคุณยายคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้สลดจริงๆค่ะ